โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองคือการที่ต้องมีความรู้ความเข้าใจที่มีต่อชาติบ้านเมืองยึดมั่นในศาสนามั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมคือต้องรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดที่ถูกสิ่งชั่วสิ่งดีเพื่อปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงามปฏิเสธสิ่งที่ผิดที่ชั่วเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง สาม มีงานทำมีอาชีพต้องให้เด็กรักงานสู้งานทำงานจนสำเร็จอบรมให้เรียนรู้การทำงานให้สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีการเป็นพลเมืองที่ดีเป็นหน้าที่ของทุกคนสถานศึกษาและสถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่พลเมืองดีการเป็นพลเมืองดีหมายถึงการมีน้ำใจมีความเอื้ออาทรต้องทำงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำพระบรมราโชบายทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่าครูจะทำและสั่งสอนศิษย์ให้ทำได้หากครูตั้งใจสร้างศิษย์ให้ได้ผลตามพระบรมราโชบายทั้งสี่ข้อนี้ก็จะทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญไม่มีคนที่นิ่งดูดายปล่อยให้เกิดความชั่วความไม่ดีในบ้านเมือง ดังนั้นโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจึงได้จัดทำโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้จัดทำแหล่งการเรียนรู้ สิบสอง ฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนผู้ปกครองและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง การปลูกผักสวนครัว ฐานการเรียนรู้ที่สอง การเพาะเห็ดนางฟ้า ฐานการเรียนรู้ที่สาม การผลิตปุ๋ยชีวภาพ ฐานการเรียนรู้ที่สี่ การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ฐานการเรียนรู้ที่ห้า การทำดินปลูก ฐานการเรียนรู้ที่หก การขยายพันธุ์พืช ฐานการเรียนรู้ที่เจ็ด การปลูกพืชสมุนไพร ฐานการเรียนรู้ที่แปด การเลี้ยงปลาดุก ฐานการเรียนรู้ที่เก้า การเลี้ยงไก่ไข่ ฐานการเรียนรู้ที่สิบ การปลูกผักไฮโดรโปนิก ฐานการเรียนรู้ที่สิบเอ็ด การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ฐานการเรียนรู้ที่สิบสอง สหกรณ์โรงเรียน โดยมีนักเรียนกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์ มิตรภาพที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นแกนนำในแต่ละฐานการเรียนรู้ คอยให้ความรู้กับผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบ้านเมือง เกิดคุณลักษณะการเป็นจิตอาสา มีพื้นฐานด้านการประกอบอาชีพ รักในอาชีพสุจริต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ที่จะทำให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี สามารถมีชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน